สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสารเคมีในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิพพร ผากันดาครับ
ดิฉันนางสาวพัชรีพร ยงคา
ดิฉันนางสาวรัชนีกรแก้วลือค่ะ
ผมนายชินวัฒน์นาลีครับ
และดิฉันนางสาวนภพร ดงมาลัยค่ะ
ในชีวิตประจำวันของเราเราได้พบเจอกับสารเคมีต่างๆ มากมาย หรืออาจจะไปสัมผัสมันโดยที่ไม่รู้ตัว จะมีสารอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กรดเป็นสารที่ให้ไฮโดรเจนไอออนและไฮโดรเนียมไอออน เมื่อละลายในน้ำ กรดแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ กรดอินทรีย์ และกรดอนินทรีย์ กรดอินทรีย์เป็นกรดที่มีหมู่คาร์บอกซิล ส่วนมากพบในสิ่งมีชีวิต บางชนิดสามารถรับประทานได้ เช่น กรดแอซีติก และกรดซิตริก ส่วนกรดอนินทรีย์เกิดจากการสังเคราะห์แร่ธาตุ มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง เช่น กรดไฮโดรคลอริกและกรดซัลฟิวริก เบสเป็นสารที่รับโปรตอนหรือปล่อยไฮดรอกไซด์ไอออนเมื่อละลายในน้ำ โดยทั่วไปของโลหะ มักจะรวมตัวกับไฮดรอกไซด์ไอออน เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์และแบเรียมไฮดรอกไซด์ ตัวอย่างเบส แอมโมเนียไฮดรอกไซด์ นำมาใช้เป็นสารฟอกขาว ผงซักฟอกและสบู่ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นำมาผลิตแก้ว แบตเตอรี่ และสารทำความสะอาด
เกลือ เป็นสารประกอบที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส สมบัติคือนำไฟฟ้าได้และนำไปปรุงอาหารได้ เกลือเมื่อนำไปละลายน้ำอาจเป็นกรดเบสหรือเป็นกลางก็ได้ เกลือที่มีคุณสมบัติเป็นกรด เกิดจากปฏิกิริยาที่เกิดจากกรดแก่กับเบสอ่อน เช่น ปฏิกิริยาที่เกิดจากกรดไฮโดรคลอริกกับแอมโมเนียไฮดรอกไซด์ จะได้เกลือแอมโมเนียคลอไรด์ เกลือที่มีคุณสมบัติเป็นเบส เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสแก่กับกรดอ่อน เช่น ปฏิกิริยาที่เกิดจากกรดแอซีติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์จะได้เกลือโซเดียมแอซีเตต ที่มีคุณสมบัติเป็นกลาง เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ เช่น ปฏิกิริยาที่เกิดจากกรดไฮโดรคลอริกกับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์จะได้เกลือโพแทสเซียมคลอไรด์
สารอิเล็กโทรไลต์และสารนอนอิเล็กโทรไลต์เป็นสารที่เมื่อนำไปหลอมเหลวหรือละลายน้ำจะมีความสามารถในการแตกตัวเป็นไอออนที่ต่างกัน และทำการนำไฟฟ้าได้แตกต่างกัน จึงจำแนกออกเป็นสารละลายโดยการใช้การนำไฟฟ้า แบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ ได้แก่ หนึ่ง สารอิเล็กโทรไลต์คือสารที่เมื่อนำไปละลายน้ำจะนำไฟฟ้าได้อย่างดี เพราะมีไอออนบวกและไอออนลบ เคลื่อนที่ในสารละลายอาจเป็นสารละลายกรด เบส หรือเกลือ แบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ สารอิเล็กโทรไลต์แก่ คือสารอิเล็กโทรไลต์ที่สามารถแตกตัวเป็นไอออน ทำให้สารในนั้นมีไอออนจำนวนมาก ได้แก่ กรดแก่ และเบสแก่ เนื่องจากกรดอ่อนและเบสอ่อน มีการแตกตัวเป็นเพียงบางส่วน การแตกตัวจึงผันกลับได้ สารนอนอิเล็กโทรไลต์คือสารละลายที่ไม่นำไฟฟ้า เพราะตัวละลายไม่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในสารละลายได้ เช่น น้ำตาลกลูโคส